เดี๋ยวอยู่บ้านน่ะเดี๋ยวถ้าใครโทรมารับโทรศัพท์ด้วยนะ
กูรับไม่ได้ครับ
ฮะ
กูรับไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้เนี่ยโทรศัพท์เดี๋ยวจะวางไว้งี้เนี่ยถ้ามันดังแล้วก็รับเลย รับจับขึ้นมาแตะงี้แตะงี้แล้วก็รับอะลองที่ลองแตะดิ
เอามือแตะนี่เหรอ
เออเออเออลองแตะดิ
นะ
เออแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็รับฮัลโหลหวัดดีค่ะพูดเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เออ ยายดอกไม้นะพูดกับเขาไป
เลยดอกไม้นะ
ตรง เออ
วางอยู่นี่เหรอ
เออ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 
แล้วเวลาหลัง
แตะ
แต่นี่นี่
เออแตะเออเออแตะลองแตะดิแตะเออแตะแล้วคราวนี้ยกขึ้นพูดเลยลองยกขึ้นพูดดิ
ตรงนี้นะ
หวัดดีค่ะยายดอกไม้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ยายดอกไม้นะคะบอกดิบอกจะสั่งน้ำพริกหรือเปล่าลองพูดดิ ฮัลโหลยายดอกไม้ค่ะ
ฮัลโหลยายดอกไม้ค่ะ
ยายคะยายคะมีมีน้ำพริกไหมคะ
มีค่ะ
ยายขายยังไงคะ
เออขายยังไงไม่ได้ครับไม่บอก
เอาขายยังไงต้องบอกเขาให้ถูก ถุงครึ่งโลสองร้อยถุงเล็กหนึ่งร้อยบอกสิ
ถุงเล็กยังไง
ถุงครึ่งโลสองร้อย
ถุงครึ่งโลสองร้อย
เออถุงเล็กหนึ่งร้อย
ถุงเล็กหนึ่งร้อย
เดี๋ยวเอาใหม่นะยายคะน้ำพริกขายไงคะ
ถุง อะไรลืมไปไหนมัน
ถุงครึ่งโลสองร้อยถุงเล็กหนึ่งร้อย
ถุงครึ่งโลสอง
ต้องเอาไปถ้าพูดอย่างนี้ด้วยต้องไปใกล้ๆหูเออน่ะ
ถุงครึ่งโลสองร้อยเหรอ
เออบอกเขาบอกบอกถุงครึ่งโลสองร้อยค่ะ
ถุงครึ่งโลสองร้อยค่ะ
ถุงเล็กเท่าไหร่คะยาย
ถุงเล็กหนึ่งร้อยค่ะ
อ๋อแล้วถ้าจะสั่งทำยังไงคะยาย
ไม่รู้ไม่รู้ลืม
เอาถ้าเขาถามอย่างนี้ต้องบอก
มันลืม
ต้องบอกเขาเอาเดี๋ยวเขาโทรมาฉันไม่อยู่เนี่ยต้องบอกเขา
มึงเขียนไว้สิหนึ่ง
ต้องเขียนไว้ใช่ไหม
กูลืม
บอก add ไลน์ค่ะลองพูดดิบอก add ไลน์ค่ะ
add ไลน์ไอ้เนี่ยเขาจะลืมไปอี add เนี่ย
เออเอาทำท่า เออเออเออเอาพูดดิพูดได้บอก add ไลน์ค่ะ
add ไลน์ค่ะ
เอออย่าลืม add นะ
มันคอยจะลืมมาสิ
เออ add ไลน์ค่ะบอกสิ
นึกไม่ออก
อ่ะเดี๋ยวจะพูดใหม่ยายสั่งน้ำพริกทำไงคะ
add ไลน์ค่ะ
เออ add ไลน์เบอร์อะไรคะ
ฮะ
add ไลน์เบอร์ศูนย์เก้าหนึ่ง
โอ้ศูนย์เก้าหนึ่งโอ้โห
บอกสิ พูดพูดดิพูดตามศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก
สองสามหกห้า
สองสามหกห้า
เออดอกไม้ค่ะบอกสิ
ดอกไม้ค่ะเขียนจดเถอะ
ดอกไม้ <laughs> เดี๋ยวจะจดให้ลองพูดบอกดอกไม้คนสวยค่ะ
ไม่เอา
เอาเอาต้องบอกกันที่เขาจะสั่งน้ำพริกค่ะต้องบอกเดี๋ยวเขาจำไม่ได้บอกดอกไม้คนสวยอยู่พิโลกค่ะบอกสิ
ดอกไม้คนสวยอยู่พิโลกค่ะ
เออต้องบอกเขาว่าดอกไม้คนสวยที่อยู่พิโลกไม่งั้นเขาไม่รู้เขาจะไม่สั่งมาสิต้องบอกเขา
มึง จดไว้ฮะ
ต้องจดไว้ใช่ไหม
จำไม่ได้กูจำไม่ได้จริงๆ
เหรอ
จำลืม
ลืม